นุ่มลุก
ก่อนขึ้นเวทีเมื่อคืนนี้พี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งบอกอีหยังกับพี่ปันปันครับผมพี่น้องครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยคือ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆ ท่านครับที่เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งและแสดงความคิดเห็นนะครับ ในช่องของคนมักหมอลำ บ่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้ พี่น้องครับ อย่าลืมกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ พี่น้องครับ เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วผมประทับใจนะครับ ภาพบรรยากาศอันแสนจะอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อ ถ้าภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ทุกคนสมัครสมานสามัคคีกันดีเนาะพี่น้อง คนในองค์กร คนในวงนะครับ เขาฮักเขาแพงกันเนาะพี่น้อง เฮาก็ดีใจนะครับผม ช่วงหลังๆ มาเนาะ อย่างที่เฮาสังเกตเบิ่งนะครับ อย่างที่แอดมินสังเกตเห็นนะครับ ช่วงหลังๆ มานี่พี่ปันปันนะครับ สิลงมาพบมาพ้ออีหล่าบ่อยขึ้นพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้อาจจะด้วยสคริปต์นะครับ ขอย้ำนะพี่น้องนะ อาจจะด้วยสคริปต์ที่มันบ่ตรงเนาะ เลยมีการแบบปรับเปลี่ยนเวลา ปรับเปลี่ยนสคริปต์ใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็เลยได้เห็นพี่ปันปันมาหาอีหล่าก่อนขึ้นเวทีบ่อยขึ้นเนาะพี่น้อง เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วครับ ชื่นใจพี่น้องครับ รวมถึงนะครับ หลายผู้หลายคนถามว่าอุ๋งอิ๋งมีจักชุดนะครับ อันนี้ผมบอกไว้เลยนะว่า ผมบ่รู้พี่น้องครับ มันหลายแฮง นับนำบ่ทันพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งใส่แทบจะบ่ซ้ำเลย บางชุดใส่ครั้งเดียว แล้วมีคำถามอีกว่า ชุดอีหล่าชุดเก่าๆ ไปไสเนาะพี่น้อง หลายคนถามมาแบบนี้นะครับ ผมในนามเป็นแอดมินคนมักหมอลำ เป็น FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ลึกตื้นหนาบางจั่งใด ผมบ่ขอลงรายละเอียดไปตรงนั้นนะครับ แต่นะครับ บางชุดอีหล่าอุ๋งอิ๋งเก็บไว้อยู่บ้าน บางชุดอีหล่าอุ๋งอิ๋งให้คนอื่นนะครับ ซึ่งให้รุ่นน้องๆ ให้รุ่นพี่ๆ ที่เขาสามารถที่จะใส่ได้ภายในวงนะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นแหละครับ พอเอาไปให้คนนั่น ก็ว่าเป็นหยังคือเอาชุดที่ใส่แล้วไปให้เขา คนบ่มักมันก็ว่าไปทั่ว ผมต้องบอกไว้แบบนี้นะครับ มันเป็นกรรมสิทธิ์ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พ่อแม่เอฟซีเพิ่นตัดให้แล้วเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งสิเก็บไว้เอามาใส่ยามใดก็ได้นะครับ หรืออีหล่าอุ๋งอิ๋งสิเอาไปให้ผู้ใดก็ได้นะครับ พ่อแม่เอฟซีเพิ่นก็ได้บุญนำเนาะ เอาเป็นว่าจั่งซั้นแล้วกันเนาะพี่น้อง อันใดเฮาบ่รู้รายละเอียดลึกซึ้ง ลึกๆ จริงๆ เฮาบ่เว้าดีกว่านะครับ เว้าไปเดี๋ยวมันผิดพลาด เดี๋ยวมันผิดเพี้ยนไปนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปตี เอาไปเฮ็ดประเด็นอีกนะครับ คืออย่างเช่นที่ผ่านมานะครับว่า พอเห็นชุดอีหล่าเอาไปให้คนอื่นก็ไปเว้าทั่วทีปทั่วแดนเนาะพี่น้อง คนบ่มักก็เป็นจั่งซั้น เอา ผมบ่เว้าหยังหลายไปกว่านี้แล้วพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีกันครับ ก่อนอีหล่าอุ๋งอิ๋งขึ้นเวที ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขออนุญาตทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ ขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันครับ
มาแล้ว
เนี่ย พ่อไม่ได้ลางานนะ พ่อมาเขียนให้แล้วนะ
ว้าว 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 ชุดใหม่เลยบ่ล่ะนี่ ชุดใหม่เลย เนี่ย มาแล้ววันนี้ มาหาพ่อโจแล้ววันนี้ เฮ้ย ตกใจ
เดี๋ยว กินน้ำใจเห็นไหมเนี่ย
สู้ๆ หาได้อยู่แต่ว่านุ่มลุก เปล่า ไม่เอาน้องเก็บก่อน เอาน้องไปเก็บก่อนนะ
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ
สวัสดีค่ะ